สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พามาเดินป่านะคะ นี่สาวป้อมจะพามาเก็บภาพบรรยากาศเดินป่า ป่า ไม่ค่อยมีผู้มีคน เดินเล่น เดินไปเมาท์มอยไปเนาะ เรามาเล่าเรื่องเล่าดีกว่า เรื่องเล่าสาวป้อม เมื่อวันพฤหัส ที่เกิดอุบัติเหตุ เลิกหลังเลิกงาน ก็ออกนอกบ้านเจ้านายเสร็จก็ปิดประตูประตูอะไรเรียบร้อยขับรถออกมา พอมาถึงหน้าปากซอยเกือบจะถึงหน้าปากซอย ก็เห็นผู้หญิงไม่เห็นผู้หญิงเราเห็นรถคันนึงเขากำลังจะถอยออกไอ้เราก็ขับมาช้าๆใน ขณะที่เราขับสามสิบตลอดเนาะ ความเร็วเราได้สามสิบเนาะแล้วเราก็ต้องมองข้างหน้าด้วยว่าเราจะเลี้ยวขวา ก็ต้องแบบมันจะมีทางแยกเราก็ต้องคอยระวังขวาตลอดเวลา แล้วเราก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้เขาจะต้องจอดรถเนาะ แล้วทีเนี้ยเราก็พยายามอ้อมให้เขาจอดเพราะมันไม่มีรถสวนมาเนาะ พอไม่มีรถสวนมา เราก็ค่อยๆขับของเราไปเรื่อยๆคืออ้อมตีโค้งให้นางเพื่อที่นางมีความรู้สึกว่า เออฉันฉัน มานะอะไรเงี้ยให้นางเห็นแต่เผอิญนางไม่เห็นค่ะนางไม่เห็น นางก็เลยปุ้งมาที่ ตูดของสาวป้อมค่ะ อันนี้เป็นปีโถนะคะมันเป็น เป็นหลุมฝังศพคนสมัยก่อน มีคนมานั่ง มีคนมานั่ง เล่นกันด้วยค่ะ แล้วสาวป้อมก็เลย ปุ้งมาที่ท้ายรถสาวป้อมเนาะแล้วทีเนี้ย สาวป้อมก็ไม่รู้ทำอะไรตกใจหน้า เหลือแค่สองนิ้ว ตกใจสุดขีดเพราะว่าฉันจะทำอะไรดีรถฉันพัง ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เขาออกมาแล้วเขาก็มาเคาะกระจกเขาเป็นอะไรมั่งคะอะไรเงี้ยเขาก็ดีเนาะ เราก็จอดรถแล้วเราก็ ค่อยๆเดินออกมาแบบ ฉันจะต้องมีใบอะไรบ้างพยายามคิดอยู่ว่าของอุปกรณ์ทุกอย่างของเราอยู่ทางไหนเนาะ พอเสร็จก็เลยเออ อุปกรณ์เรามีครบหมดแล้ว ใบกระดงกระดาษเราก็เอาให้เขา แล้วคราวนี้เราก็คิดขึ้นมาได้เราอ่ะจะต้องโทรศัพท์ไปหาสามีเรา เพราะมันเป็นไปไม่ได้ ที่เธอจะทำเองโดยพลการมันรถทั้งคันเนาะ มันพังเยอะมาก โทรศัพท์ไปถามสามี สามีก็เลยบอก เธอต้องโทรเรียกตำรวจ อาสาวป้อมก็เลยบอกว่า เออ เดี๋ยวฉันบอกผู้หญิงคนนี้เนาะ แล้วก็บอกว่าต้องการใบแจ้งความ เพราะว่าเราไม่รู้จักกัน ผู้หญิงคนนี้เขาก็ดีนะ เขาบอกฉันรอได้ พอเสร็จมาเราก็เลยจัดการเรียกโทรเรียกตำรวจ ประมาณสิบห้านาที ตำรวจมารถในรถมอเตอร์ไซค์ เราก็เออ ดีใจเนาะ ไม่ต้องรอนาน เพราะว่าปกติเรียกตำรวจที่เนี่ยจะนานมาก แล้วนางก็ถามเลยว่าใครต้องการใบแจ้งความ เราบอกว่าฉันน่ะไม่ได้ต้องการหรอกสามีฉันต้องการ เนาะ หลังจากนั้นตำรวจเขาก็ลงมาจากรถ เขาบอกว่าเธอต้องการใบแจ้งความนะ ต้องเสียตังค์นะ ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าฉันจ่าย เชื่อไหมค่าใบกระดาษแจ้งความเป็นร้อยยูโรค่ะ แพงมากเนาะที่เนี่ย แค่ไปแจ้งความเขาเขียนแค่ครั้งเดียว แล้วก็มีใบก๊อปปี้มาให้ เอ่อ คู่กรณีแต่ละฝ่าย อันนั้นคือร้อย ร้อยประมาณร้อยยี่สิบยูโร พอตำรวจมา ตำรวจก็เลยเขียนใบแจ้งความให้เราเสร็จ เขาก็ถามนู่นถามนี่ เขาไม่ให้เราคลายเครียดเนาะ เพราะเราก็บอกว่าเราเพิ่งเกิดอุบัติเหตุครั้งแรก ก็เลยนางก็ทำพูดตลกหยอกล้อแล้วเนาะ คิดในใจจะมาพูดหยอกล้ออะไรเนี่ย แค่ฉันเห็นหน้าตำรวจฉันก็ไม่อยาก ไม่อยากเห็นแล้วเขาบอกตำรวจใจดีนะอะไรเงี้ยเนาะ เราก็เออไม่ ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับตำรวจ พอเสร็จนางก็เขียนเสร็จสรรพว่าเราไม่ได้เป็นคนผิด เออ คนนี้ผิดเนาะ เพราะเขาถอยหลัง เขาจะต้องระวังมากกว่านี้ เออ นางก็ยอมรับแล้วนางก็มาขอโทษสาวป้อม สาวป้อมก็เลยถาม สาวป้อมก็เลยถามเขาว่า อันนี้คือเสร็จหรือยังคะ ตำรวจก็บอกว่าของคุณเสร็จแล้ว แต่ของผู้หญิงคนนี้ต้องจ่ายเงินค่ะ สาวป้อมก็เลยบอกขอบคุณนะคะ กราบขอบคุณเขา ขอบคุณเขา แล้วก็เดินจากมาที่รถของเรา แล้วเราก็ขับออก แล้วหลังจากนั้นสาวป้อมก็ไม่ ไม่รู้เหตุการณ์อะไรอีกเนาะ เพราะว่ามันก็คือจบประมวลการตรงนั้น เพราะถ้า เพราะถ้าเราไม่ไปแจ้งตำรวจมันก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนเรา คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ เขาอาจจะกลับคำตอนไหนก็ไม่ได้ เราก็ต้องแจ้งความ อันมันก็เป็นเรื่อง ถ้าเราไม่แจ้งเนี่ย ถ้าสมมุติเขากลับคำขึ้นมานะคะ เราไม่ได้เงินแล้วแถมจะต้องเสียค่าทนงทนายขึ้นศาลอีก ก็เลย อันนี้ก็คือเหตุการณ์แบบที่สาวป้อมจะต้องจำไปตลอดชีวิตเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ตื่นเต้น สุดท้ายท้ายสุดค่ะเพื่อนๆ สาวป้อมก็แค่จะบอกว่า คนเราเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันในชีวิตกันได้นะคะ ฉะนั้นเราควรจะทำทุกวันให้เรามีความสุขนะคะ เหมือนสาวป้อมค่ะ ขับรถมาสิบปีแล้ว ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ พอจะเกิดอุบัติเหตุ เขาก็มาชนท้ายรถเราเนาะ ก็คือมันเกิดเหตุการณ์ได้ตลอดเวลา ทั้งที่ว่าเราไม่ได้ขับรถชนเขา เขาก็จะชนเราเนาะ ฉะนั้นทำทุกวันให้มีความสุขค่ะ สนุกกับทุกวัน ทำทุกอย่างที่เราชอบ และก่อนจบรายการสาวป้อมขอกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้สาวป้อมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ